เสียงนะครับ
เสกสรรทับทองเจอกับเจ้าฟอร์ม
ของ
ทบครับ
ความเปลี่ยนเก็บความละเอียด
เสิร์ฟฟรีสไตล์ข้ามฟรีสไตล์ครับ
จังหวะ คู่นี้เป็น
ศูนย์
ที่
ผลัดกันเสิร์ฟทุกลูกนะครับแข่งขันกันที่
เสิร์ฟของกองทัพบกก่อนเลยครับ
สิบห้า แต้มครับ
จังหวะการเสิร์ฟลูกแรกลูกนี้
ราชนาวีได้แต้ม
หน้าซ้าย ศูนย์ครับ เสิร์ฟเจาะขึ้นขวามา
กองทัพบกได้แต้ม
ครับ
เท่า
แล้วครับเอาครับ ดูเกมเสิร์ฟ ลูกนี้แล้วเข้าหน้าขวามายังเปิดได้ยกเข้ามาที่จุดนัดพบแบบนี้แล้วก็เรียบร้อย
ราชนาวีได้แต้ม
เลือกได้เลยนะครับว่า
สอง
หนึ่ง โอ้โห
กองทัพบกได้แต้ม สอง เท่า
และจังหวะการเลือกลูกนี้เสิร์ฟไปที่หน้าซ้ายยังเปิดได้ครับยกเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ราชนาวีได้แต้ม สามสอง
ชมครับ เอาละครับยังเปิดได้ครับไกลหน่อยลูกนี้แล้วตามมาเหยียบแล้วเปลี่ยนโอ้โห
ได้แต้ม
เอาละครับมาอยู่ที่จังหวะเสิร์ฟครับ
สาม เท่า
สกิลครับ แล้วเสิร์ฟตัดมาที่หน้าขวายังเปิดได้ไกลหน่อยหน่อยเอาเลยครับแก้ไขจากไหนก่อนโอ้โหดูแล้วหายใจไม่ดี
ทัพบกได้แต้ม
ผม
สาม
ไหลไหม
สี่
แอนเดอร์ดีดีกันเนี่ย ดูเกมเสิร์ฟลูกจะเจาะมาที่หน้าขวายังเปิดได้ครับน้องกิตแล้วยกขึ้นมาเตะข้างนอกเอาเลยครับจะเกี่ยวยังอยู่ที่จังหวะการเล่นของพี่เสกแล้วก็เรียบร้อยดีครับลูกนี้
ราชนาวีได้แต้ม
เลยครับ
สี่ เท่า
เกมเสิร์ฟลูกนี้ยังเจาะไปที่หน้าซ้ายยังเปิดได้อยู่ครับยกเข้ามาเพื่อจะเล่นลูกนี้แล้วเป็นจังหวะโอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับ ขึ้นนำอยู่แล้วเสิร์ฟเจาะมาที่หน้าซ้ายครับเปิดลูกนี้ขึ้นมาแล้วเหยียบครับโอ้โห
กองทัพบกได้แต้ม
แล้วขึ้นอีก
ห้า
เสิร์ฟครับ
เท่า
สองห้าเท่าครับ มาดูที่เกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วเจาะหน้าขวาแต่หลุดออกด้านข้างไปครับ
ราชนาวีได้แต้ม
จังหวะ
หก ห้า
หกต่อห้าครับ เสิร์ฟ หลุด
กองทัพบกได้แต้ม
ลูกนี้ต่อมา
หก เท่า
ลูกนี้ของเฉพาะกิจและเจาะไปที่หน้าซ้ายยังอยู่ยกขึ้นมาแล้วมีโอกาสจะเล่นแล้วตัดหน้าขวาเอาแล้วครับจะเกี่ยวรองเท้าขึ้นมาแล้วมีโอกาสจะขึ้นนำแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
กองทัพบกได้แต้ม
เอา เสิร์ฟมาเจาะที่หน้าซ้ายโอ้โห
กองทัพบกได้แต้ม
ลื่น แน่น
แปด หก
โอ้ฟอร์มลูกนี้แล้ว ตัดหน้าขวา
ราชนาวีได้แต้ม
เล่นก็เสียเสิร์ฟลูกนี้ของเสกสรรทับทองแล้วเจาะมาที่หน้าซ้ายเอาอะไรครับแล้ว
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้โหจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ลูกเสิร์ฟทำงาน
แปดเท่า
เอาแปดเท่าครับ เอาเลยครับมาดูจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ของเฉพาะกิจแล้วเจาะมาที่หน้าขวาลูกนี้
ออก เก้าแปด
สกอร์เก้าต่อแปดครับเกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วเจาะมาที่หน้าซ้ายลูกนี้โอ้ยหลอก
ดี ราชนาวีได้แต้ม
ดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ก็แล้วเสิร์ฟเจาะมาที่หน้าซ้ายยังเปิดได้แล้วยกเข้ามาที่จุดนัดพบแบบนี้แล้วสอดตัวเตะเลยครับ
ราชนาวีได้แต้ม สิบเอ็ด
แต่ละแต่ละประเภทนะครับผมมีการแข่งขันทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะครับ
แปด
มาดูที่เกมเสิร์ฟลูกนี้ของเสกสรรทับทองครับโอ้โห
กองทัพบกได้แต้ม
สองคะแนนได้แพ้
เก้า
นะครับ
สิบเอ็ด
แล้วตอนเกมเสิร์ฟลูกนี้ของเฉพาะกิจเสกแล้วเจาะไปที่หน้าซ้ายครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับลูกนี้
ดี ทัพบกได้แต้ม
เอาแล้วครับตอนนี้ มาดูที่จังหวะการเสิร์ฟลูกนี้แล้วเจาะมาที่หน้าขวายังเปิดได้เอาเลยครับยกจากปลายคอร์ตเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้โห
กองทัพบกได้แต้ม
แล้วดูครับจ้องนิ่งๆลูกนี้แล้วออกเกมเสิร์ฟไปหน้าซ้ายยังเปิดได้ครับแถวทองหันหลังให้เน็ตลูกนี้เข้ามาแล้วสอดตัวเตะครับ
ราชนาวีได้แต้ม สิบสองสิบเอ็ด
โอ้กดกันมาครับ ดูที่เกมเสิร์ฟ ลูกนี้ของเสกสรรทับทองระหว่างซ้ายมายังเปิดได้เอาเลยครับยกเข้ามาที่จุดนั้นผมแล้วเหยียบจากมาขอซ้ายลูกนี้แล้ว
ออก
โอ้ยออกหน่อยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
นะครับและจะเป็นเกมเสิร์ฟของเฉพาะกิจโอ้ยแล้วนะ
ราชนาวีได้แต้ม แต้มเดียวเกม สิบสี่สิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดครับมาดูที่จังหวะการเสิร์ฟลูกนี้แล้วเจาะมาที่หน้าขวาโอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
เซตนี้จากเกมเสิร์ฟของตัวเองเลยครับในฐานะทอง
ห้า แดน
แล้วก็ในเซตที่หนึ่งนะครับ